อุ๊ย รูปโป๊ะ มุมเดียวกันเป๊ะ สรุปแล้วคู่นี้รีเทิร์นหรือเปล่า มีประเด็นให้ชาวเน็ตได้ตามเผือกกันอย่างต่อเนื่องจริงๆค่ะ เมื่อล่าสุดเพจดังขี้เมาท์อย่างเจ๊มอย108ได้โพสต์ข้อความว่า เลิกส่งมาถามกูได้แล้วว่าเขารีเทิร์นกันไหม กูไม่รู้ ถ่ายรูปห้องมุมเดียวกัน สถานะเพื่อนก็ทำได้ โอเคนะ กูจะนอน ปล.ช่วงนี้กูต้องพักหมายศาล สงสารผัวอัยการ เคนะ ด้านชาวเน็ตก็ขบคิดทำการบ้านกันอย่างหนักค่ะ จนไปเจอภาพในอินสตาแกรมของคู่รักคู่หนึ่ง ที่ออกมาบอกว่าเลิกรากันไปแล้ว อย่างคู่ของน้ำหวานเดอะเฟสและอดีตหวานใจไฮโซคนดัง ซึ่งพบว่าภาพดังกล่าวเป็นภาพมุมเดียวกัน สถานที่เดียวกันเป๊ะ จนหลายคนอดคิดสงสัยไม่ได้ว่าสรุปแล้วอะไรยังไง รีเทิร์นจริงหรือเปล่า แต่ก่อนหน้านี้ทั้งคู่ก็ออกมาชี้แจงแล้วว่าคุยกันแบบพี่น้อง ไม่มีรีเทิร์น หลังมีภาพคู่หลุดที่หัวหิน อย่างคอมเมนต์ที่ว่า คือผู้เคยลงบอกว่าเขาไปทำงานที่นั่นอยู่แล้ว พักที่เดียวโรงแรมเขาหรือเปล่า ตอนน้องผู้หญิงที่ไปเที่ยวอาทิตย์โน้นรูปเก่าหรือเปล่า อันนี้คิดเองลำพังนะ คิดว่าไม่ได้เลิกตั้งแต่ทีแรกแล้ว สร้างกระแสละครปังๆ เขาตกแต่งโรงแรมเหมือนกันทุกห้อง พวกแกคิดมาก คิดว่าคนที่มีลูกนะ คู่รักคอสะพานไม่น่าใช่ แต่คนที่มีลูกน่ะชัดเจน แค่เพื่อนกันแหละ แค่มุมห้องเหมือนกัน คิดมาก กูเนี่ยคิดมาก คิดไปทั่วเรื่องดารา อย่าลืมกดไลค์ กด Subscribe และกระดิ่งแจ้งเตือนไว้จะได้ไม่พลาดคลิปใหม่ๆกันนะคะ บ๊ายบาย